คุณพิงก็รวยเหอะแม่ บ้านเขาเป็นถึงเจ้าของโชว์รูมรถเลยนะ แบบนี้ไง คุณอาถึงอยากแต่งงานกับคุณพิง
เธอเป็นแค่เด็กในบ้าน ผู้หญิงคนเดียวที่ฉันหึงคือพิง เพราะเขาคือคนที่ฉันรัก ไม่ใช่เธอ
เราไม่ใช่เด็กอีกแล้ว ถ้าคุณอาไม่เชื่ออาลองดูสิคะ
แกเป็นลูกคนใช้
เพราะคำนี้มันทำให้ลำต้องทนเห็นของของลำเป็นของคนอื่น ลำเกลียด
ถ้าคุณพีเขารู้อะแกไม่มีทางได้อยู่บ้านหลังนี้หรอก
คุณดูเรื่องฉันกับคุณอาแล้วใช่ไหม
เธอรู้ไหมทำไมผู้ชายเนี่ยเขาถึงชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพราะว่ามันง่ายและมันถูก
สองคนนั้นเขาทำอะไรลับหลังพี่ แล้วพี่จะกลับไปหาเขาอีกทำไมอะ
ถ้าฉันเดินออกมาเฉยๆเนี่ยมันก็ง่ายเกินไปกับสิ่งที่เขาทำกับฉัน ฉันจะทำให้เขารู้ว่าการถูกคนที่ไว้ใจที่สุดโกหกและหักหลังมันเป็นยังไง
พวกมึงหยุดตอแหลกันได้แล้ว
คุณเป็นคนที่โชคดีมากนะ ที่มีผู้หญิงที่ดีแบบพี่พิงอยู่ข้างๆ รักษาโชคดีนี้ไว้ให้ดีนะครับ
ที่ออกตัวปกป้องขนาดเนี้ยตัวพิงไม่รู้ว่ามึงชอบเขาหรือไง
อย่าเอาความระยำของมึงมาทำให้คนนี้สกปรกแปดเปื้อน
ถ้าฉันลืมไม่ได้ ฉันนี่แหละจะเป็นคนทำลายครอบครัวของฉันด้วยมือของฉันเอง
พวกเราเป็นคนต่ำต้อยนะแม่ เพราะฉะนั้นนะถ้าเราอยากได้อะไร มันไม่มีใครมาประเคนให้เราหรอกแม่ ชีวิตลำมันต้องไปไกลมากกว่านี้ แล้วลำจะบอกเลยนะ ว่าลำอ่ะจะไม่ยอมทนอยู่กับห้องนอนขนาดเท่ารังหมาแบบนี้ไปตลอดชีวิตหรอกแม่ ยิ่งคนไม่เห็นค่าฉัน ฉันต้องขึ้นไปให้สูงยิ่งกว่านี้
ฉันท้าเธอ ถ้าเธอคิดว่าจะเอาชนะฉันได้ ก็รีบหน่อยนะ ฉันรออยู่
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้น
กระเช้าสีดาเป็นต้นไม้พันธุ์เล็ก เป็นกาฝากชนิดหนึ่ง มันก็เหมือนกับพวกส่วนเกินที่คอยเข้ามาเกาะกินนั่นแหละ
ไกลจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น
กูไม่มีความสุข พวกมึงก็ต้องไม่มีความสุข